มันดูนะส่วนผสมกัน ขอลุยแล้ว พริกในสวน ใส่เข้าไป โคก อ๋อดู
มันเสียงดังรบกวนเขา
อ๋อเออ ทำ แล้ว ดูดิ ต้องอย่างนี้สิ
เคยกินบ่ตำลาบ
บอ
ดัดแปลงมาจากหมูตกครกกับท่านผู้ชม
อ๋อ
เป็นเมนูดัดแปลง เราไม่กินเผ็ดแล้วก็ไม่ใส่เยอะแต่ว่าบ่เผ็ดมันสิบ่แซ่บพี่น้องใส่อีกจักหน่อยก็ เกิดอาการลังเล
<laughs> เกิดอาการลังเลใช่ไหม ดู ใส่เข้าไป ส้มตำ
ไม่ได้ใส่เข้าไป
เอาละ
ใส่มะฮุ่ง
ใส่ปรุง
ใส่อหย่างอีกบัน
ใส่มะอึก
หากินยากเด้อพี่น้อง ตำบ้านๆ
ที่อื่นหากินยากที่ผมเดินเป็นหลังหอผมก็ได้กินแล้ว เพราะผมปลูกไว้เยอะ
โอ้ยเยอะอยู่ใส่ต้นเดียวนึง
เอ้าต้นเดียวก็ออกหลายลูกไง
เขาเรียกว่าปลูกต้นเดียวแต่ว่าลูกดก
อ๋อ แจ๋วแจ๋ว
เก็บกินกับว่าท่าน
เออ
ดกหลาย
มันเหมือนมะเขือเนอะหนูเนาะ ใช่ไหม
มะเขือเครือบ่
เออเหมือนมะเขือคืน บีบเข้าไป
มันสีส้มโพดได้ว่ะ
รู้แล้วลองรู้แล้ว กิ้ง <laughs> ล้าง นะ อ่ะได้
ปุ่นอีก
หมุนอีก วางนี่เอ้า ลุยต่อ ไม่มีแล้ว
เว้ย
เปรี้ยวปาก ส้มตำเปรี้ยวปากตอนนี้ครับโอ้ย เป็นน้ำลายแล้วครับดูครับ
บ่แม่น
ไป
ผงชูรส บ่ใส่หลายดอก
โอ้ย ดู
ตามอนามัย บักพริกกับปลาแหลก
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ แจ๋วแจ๋วอย่างเงี้ย แจ๋วแจ๋ว เปรี้ยวปากไว้หนู
นะ
เปรี้ยวปากว่ะ
เอาหมูตก
หมูคลุก หมูคลุกไปแจ๋ว
ตำลาบนี่ล่ะเขาเอิ้นตำลาบพี่น้อง
เป็นไงคลุกคูณเลยไหมล่ะ
ดัดแปลงจากหมูตกครกพี่น้อง
อ๋อ
ดัดแปลงเมนูดัดแปลงจากหมูตกครกพี่น้องอันมีหอดหมูทอดเด้พี่น้อง
อันนี้หมูทอดนะอันนี้ไม่ได้มาอัน
นี่จะกินละเปิดละหอมละ
ใช่ อันนี้ไม่ได้มาตำนะหมูทอดอ่ะไม่ได้มาตำนะ
ว่ามา เอามากินแอม
ใช่
โอ้โอ้โอ้ชายตายหล่นโคก
มันคลุกแล้วมันคลุกแล้ว
กดเอามาเทนี่ส่งเอา
ว่าแล้วตอนแรกไม่น่าใส่โค้กหรอก
บ่ใส่ครกแต่แรกแล้วก็ส่งเอาแล้วก็แล้วติเนาะ
เออ
แม่นบ่พี่น้องว่า
ต้มเอาก็แล้วนั่นน่ะ
บ่แล้วเด้พี่น้อง
บ่แล้วเอาต่อ
เดี๋ยว หอมแขกอีก
หอมแขก
ที่เขาเอิ้นตำลาบพี่น้อง
อ๋อใส่ข้าวคั่วไหม
ปกติก็ใส่อยู่มื้อนี้บ่ใส่ลืมเอามา
อ๋อ
ไปเอาไป
ใส่ถั่วไหม
<laughs> ใส่ส่ำนี้ก็กินบ่หมดแล้วล่ะ
โอเคโอเค
หอมเปรย์กับเก็บมาว่างหันนี่ รู้จักบ่หอมเปรย์
รู้จักหอมเปรย์
อุญอาญะก่อย ผักชีก็เหี่ยวแล้วบ่ล่ะ บ่เหี่ยวดอกกินได้อยู่
มาเหี่ยวกินได้
เออหิวล่ะซั่วซั่วซั่ว ข้าวปุ้นก็บ่ได้เอามา ข้อยสิกินแล้วพี่น้อง
ทันแล้วล่ะ
กินนำข้อยบ่พี่น้อง
โอ้โหดูเด้อ มา
เสียงกระซิบบอกกินเลยกินเลยพะนะ เอาเลยล่ะ
แซ่บไหม มันต้องงั้นดิ กินเลยกินเลยแอบกินเลย แอบกินเลยกินเลยกิน ไงล่ะ
กินคำใหญ่เหรอ ลองกินเบิ่ง นี่ล่ะ